สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนในบทเรียนที่สี่นะครับในเรื่องของเซลล์นะครับ อย่างที่นักเรียนทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะประกอบไปด้วยพื้นฐานนะครับ จุดเล็กๆนะครับเราเรียกว่าเซลล์นะครับ ซึ่งภายในเซลล์เนี่ยประกอบไปด้วยสิ่งที่มีความสำคัญนั่นคือนิวเคลียสนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง เฮ้ยพายุพี่ดิเฮ้ยพายุพี่พายุพี่ดิไปเร็ว ไปนั่งด้านซ้ายเลย ตรงนั้นแหละเก้าอี้อ่ะไปนั่งเร็วกดทางซ้ายเห็นไหมน่ะสีแดง Mayday Mayday ขอจอดฉุกเฉินด่วนผมกัปตันการรายงานตัวไปชื่ออะไร
ผมโชติพงศ์ครับ
ชื่ออะไรบอกไป
คิวครับ
มีแฟนยัง
ยังครับ
เอาจริงๆกดเกียร์
มีก็ได้ครับ
landing เอาลงมาจับคันเร่งลงนั่นแหละ อันนี้หมวกใส่ซะ จับคันเร่งต่ออีก